ไป
ได้อยู่บ่
ได้เนาะ
มันมาที่บนไปบ่
ไปให้บักหลีโลด ลงไปแม่มึงน่ะ ไปรับหมดเลย พอแล้ว เอาเข้ามาทำไม่เชือกนะ ทางลุมนะให้แยงเข่งก่อน
ไปบ่
รถคันนี้เห็นเนาะ
แม่พี่ขอแม่ขึ้นมา
พอเพิ่นเอาลง
แม่แยงเต็มชาติแล้วมัน ทำค่อยบอกทอด มันเร็วๆ แล้วบักนี่มึงน่ะมาทางกลางแล้วสิ
เอาเลยเว้ย
เอาไป
เอา โอ้ย
เอาเขาจะยืนเลย
เข่งไว้ เข่งไว้ ไปไว้ ไปไว้
โอ้ย ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วปลาเนี่ย
โอ้ย ตุน เอาตึงๆ นะเพชรตัวนี้นะ
เอาเลย
เอาไป
มันคาต้นไม้เนี่ย นั่นๆๆๆ
ดึงไว้ ดึงไว้ ดึงไว้
ได้เจ้าจับตัวมา
เฮ้ย เนี่ย ดึงไว้ ดึงไว้มึงนะ
ดึงไว้ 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 ดึงไว้
เอา อย่ายืนมา อย่ายืนมานะ
ยืนมาหยัง ไปบ่ได้
ดึงไว้ ดึงไว้
ตาเข้าไป
ดึงไว้เด้อ
ไปเลย
ทีนี้ ไปเลย ไปเลย มาเลย
เออ ไป ปลาใหญ่น่ะออกมาถูก
ออกบ่นั่น โอ้ย ขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้ ตึงไว้ ตึงไว้ อย่าให้มันยับ
อีมึงเอาขึ้นนะแม่ โซนมันน่ะฮุกก่อนมาตายหัวอยู่หั่นแหละ
เอามาเถิด มาเถิด
โอ้ย มาน่ะเด้ กูคาเชือกอยู่ อย่ายืนคาอยู่หั่นแหละ
เอาคาหั่น
มันสิวซื่อบ่ มันสุยซื่อบ่ เออ เอาบ่เป็นหยัง
ใครอยู่ดอกแต่มันสุย
มันดีอยู่ในแหงนั่นแหละเนาะ
มัดมันหลายอยู่บ่จิวน่ะ
ปลาซิวยังบ่ใหญ่ก็มี
ยัง กินโลด
การลบ
โอ้ย
ปลาดุกกระสู
โอ้ย
หลายกูหลาย
ไปท่วง
ปลากระเดินน่ะอย่าเอา
ปลาหยัง
โอ้โหแหยง
โอ้ยแหยงขาด
เว้น 500 ชาติ
โอ้ย แม่นมันออกบนภาษา
เอาอันนั้น เอาอันนั้นมา
เนี่ยเดี๋ยวจะมันนักแท้
นักปลา
อยู่ว่ามันขาด มันขาด
นักเดี๋ยว
อุ้ย ปลา
เดี๋ยว
เอา เอา
เอาเสือเนี่ย
หนึ่ง สอง อึ๊บ โอ้ เออ จับไว้แนวนี้ละ โอ้ ปลาเข็งคำ
อันนั้นน่ะปลากระเดินน่ะยาวเด้อ
เอากระสอบมาเลย
อ๋อ ถูกได้
พี่เก้มา
พึ่งแล้วกลัว สั่นลงก่อนแน่กลัว
เมื่อยเด้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลาคอนะมัน
หำ หำ หำ
ก็สั่นลง สั่นลง
ปลาคอนะมันเต้นออกเบิด มันเหลือส่ำนี่
อย่าหัวหนู
โอ้ย ปลาดุกเนาะ
เอากระสอบปุ๋ยกูก็ถือมาอยู่
ใส่บิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้มเลย
สอบยางข้างในน่ะกลัวจะมาแหง
สอบปุ๋ยนะมันสิขาดบ่นั่นนะ สอบปุ๋ยนะมันสิขาดบ่ เอามาใส่ปลาได้นั่นนะ ถ้วยเพิ่นบ่เอามาเนาะ
แก้วกาแฟอันนี้ แก้วกาแฟมาตักก็ได้ แก้วกาแฟจานิพันธ์เด้ ดำๆ นั่นเด้ ในคันหัวนั่น
มีอยู่หำ มี นั่นนะ หำทีม อันน่ะหาดำๆ นี่หั่นนะ อันน่ะ เดี๋ยวไปยังเห็น
ทางป้าก็มี ก็ไอ้ฝั่งพุ่นนะ กวบนี่เสา
จะพอยาย
ปลาดุกไปแล้ว น้าน้องทางเจ้านะ
ยายว่าเอาแหยงนะ ไปอย่าเอาในนั่นนะ มันบ่ถืกแล้วเว้า
เอาปลากระเดิดอย่าเอาเด้อ
เอาโลด เอาไปโลด
เห็นยัง
เพิ่นมาเห็ดนั่นก็แหง
ตัวเฮ็ดไป
ปลาปล่อยนี่ก็ถืก แหข่อยอุกกระถึกอีกแล้ว ฮะ นั่นแหละเว้านะ
เอาปลากระเดดจำใหญ่แท้
ใหญ่ ปลาซิว เออ ปลาสลิด ปลาเข็งมีตัวใหญ่
เอาปลาใหญ่ออกซะก่อนเด้อ แต่เอาปลาซิวมันก็สิ
เอามาเถอะแม่ เคาะหยัง เอ้า
ผู้เด้คันหัวผู้ทางผู้
แต่ก็ได้อยู่แล้วว่า
เตะเป๋ตัวนี้มันตายบ่สู
บ่ตายนะ มันอิ่ม บ่ดิ้น
กินปลาซิวบ่
ปลาดุกที่ใหญ่
เอาปลาดุกปีกาย ปลาดุกเสียสิ บ่ได้กินปีกายนี่นะ ได้น้อยๆ
บ่ได้งมนะ
โอ้
น้ำแตก
เอ้า ได้อยู่บ่
เสื้อปลาดุก ได้
ขวดโคกนะ บ่อึดบ่อยากนะ นะหั่นนะ
ไปแม่
ผ้าปาดออกไปเนาะ ผ้าปาดออกเด้อเป๋
ไปรีบจับ จอดเด้ มือน่ะ